สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กันที่ ไอ ดี ลึกลับนะครับเดี๋ยวจะมาเปิดตั๋วปกติกันสิบใบนะอันนี้ขอหย่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่ลงคลิปเนี่ยสิบโมงเช้านะครับวันจันทร์ที่เจ็ดเพิ่มโอกาสรอบแรกนะครับเจ้าบราวชาวล็อกนะครับก็จะหมดแล้วนะอันนี้ขอหย่อนนิดนึงนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดนะครับตู้แปดปีนะครับหา Ranger ใช้งานนะตอนนี้ต้องการ Ranger ใช้งานหลักใน พี วี พี นะครับตัวไหนไม่ใช้นะครับย่อยทิ้งรัวๆเลยนะ อ่าคลิปนี้ครับอัดเอาไว้ตอนพักครึ่งนะ อ่าบอลพรีเมียร์นะครับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้มันมากต้องรีบอัดก่อนเดี๋ยวจะไปดูต่อนะครับเนี่ยเพิ่มโอกาสเนี่ยรอบแรกเดี๋ยวมันคงจะวนไปเรื่อยๆนะอ่าส่วนกลางเดือนอย่างที่บอกครับรอลุ้นพร้อมกันนะครับ อ่า comeback นี่คือผมกำลังสงสัยอยู่ว่า อ่ามันจะมี quest ใช่ไหม คือผมไม่แน่ใจว่าเคยทำหรือเปล่านะไอดีนี้นะหรือว่าต้องรอ comeback หมด อ่าแล้ว quest จะขึ้นมาหรือเปล่าไหมอันนี้ไม่รู้นะ เอาโอเคเปิดกันสองรอบ จริงๆเนี่ยผมต้องการที่จะเก็บไป collabo เมษายนเลยนะครับเพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยอ่าจะเป็น ไอ ดี ตัวอย่างนะครับสำหรับคนที่กลับมาเล่นอันนี้มีคนถามเข้ามาเยอะมากนะครับแบบกลับมาเล่นไม่อยากสร้าง ไอ ดี ใหม่อ่าไม่พร้อมจะสร้าง ไอ ดี ใหม่อยากเล่น ไอ ดี เดิมซึ่งมันเนี่ยอาจจะไม่มี Ranger ตัวใช้งานได้เลยนะครับหรือว่าเกียร์ไม่มีเลยนะครับคือมันต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะอ่าเดี๋ยวลองหย่อนก่อนสองรอบพอหรือสามเอาสามมาสามมา คือด้วยความที่ว่าเจ้าบราวน์นะครับอ่าบราวน์ชาวล็อกเนี่ย คือ damage skill มันอยู่ skill หนึ่งไงผมเลยตัดสินใจเปิดถ้ามันอยู่ skill สองนี่ผมไม่เปิดนะเพราะว่าคงเสียเวลาจับจุติอีกยาวเลยนะครับ เออขี้เกียจหาจุตินะ มาหน่อยนี่ไงหน้าบานเลย โอ้โหเอาตัวแบบใช้งานหน่อยได้ไหม เออไอดีนี้อยากได้ Ranger ไปไต่ลีกนะครับอาลีกสูงสุดตอนนี้เป็นเงินหนึ่งจบลีกก็จบลีกเงินหนึ่งตั้งเป้าว่าจะหาตัวเบื้องต้นนะเอาให้ถึงสักดันนะสักทองสองก่อนโอ้โหกบอีกแล้ว ไม่ชอบเลยนะครับ กับการเปิดตู้กาชาแล้วได้กบ บอกตลอดครับว่ามันแบบเสียของอะ่ะเราหาเองได้นะ อ่ะสุดท้าย อันนี้เป็นการหย่อนนะครับมาหย่อนจริงๆไม่อยากจะหย่อนเยอะเพราะว่ารูบี้ไม่รู้เลยครับว่าจะเก็บได้เยอะแค่ไหน คือมันต้องเปิดให้ได้ตัวใช้งานก่อนนะนี่ไงโอ้โหแล้วออกแต่แบบเนี้ย โอ้โหเอาไงดีเนี่ยอ่ะสุดท้าย <laughs> สุดท้าย โอ้โห คือคือตั๋วเนี่ยมันยังมีอีกประมาณสักยี่สิบสามสิบใบ อ่าที่จะให้สะสมนะ คืออยากจะไปลุ้นเดือนหน้า นะครับ คือ ไอ ดี เนี่ยสมมุติเป็น ไอ ดี แบบเนี้ย ไอ ดี สร้างใหม่ ไอ ดี ไม่มีตัวเนี่ยมันต้องพึ่ง collabo เป็นหลักนะ นี่ไงบราวเลือดร้อนอือหือหัวร้อนของจริงเลย มันตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะ จริงๆเนี่ย ไอ ดี นี้เนี่ยผมว่ามันมันสามารถเติบโตได้รวดเร็วนะ ถ้าเดือนที่แล้วคือผมเนี่ยคือมาเล่นเนี่ยมันเป็นช่วงปลายเดือนแล้วอ่าใครดูคลิปก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่า ไอ ดี เนี้ยผมไม่ได้คิดจะเข้ามาเล่น พอมีน้องบอกว่าพี่มาเล่นได้เล่นแบบไม่ต้องเข้าไลน์เลยนะครับ เข้าอีเมลมันก็สามารถดึงมาเล่นได้เลย มันมาเล่นตอนปลายเดือน แล้วตั๋วมันมีเยอะ ผมเปิดไปเยอะมากนะ แล้วมันไม่ได้เลยนะ คือถ้าเกิดได้ปุ๊บเนี่ยโอเคนะ เพราะว่ากบเนี่ยอ่า stage หลักผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ มันก็จะมีกบให้มาเพียบเลย อันนี้สิบตัวอ่ะยังเก็บอะไรได้อีกเยอะนะครับ สมมติผมได้อาจจะได้โทวะหรือเซซึนะมาแล้วปั้น max เนี่ยเฮ้ยสบายเลยนะ เล่นได้ง่ายเลย พออันเนี้ยเดี๋ยวดูนะว่าผมจะใช้เวลาเล่นนานขนาดไหนนะครับ แบบนี้ต้องอดทนนะ เดือนนี้คงจะเน้นนะครับอ่าเก็บ ruby เก็บตั๋วกาชาให้ได้เยอะที่สุด เดือนหน้าก็เพิ่มโอกาสกู้เทพ เออ แล้วเราก็จะไปถล่มเปิดนะ ถ้าไม่ได้นะครับ ก็ต้องอดทนไปอีกเรื่อยๆ แบบนี้เลย step มันเป็นแบบนี้เลยนะ ถ้าเราไม่เติมนะ แล้วทีมเดิมไม่มีอะไรเลยนะครับ อันนี้จะยากกว่า ไอ ดี สร้างใหม่ เพราะว่า ไอ ดี สร้างใหม่เนี่ย ruby นะครับ มันสามารถหาได้แบบ สองสามพันน่ะ มันเปิดถึงการันตีได้เลยนะ ยังไงก็มี Ranger ใช้งานแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดตู้ แปด ปีกันนะครับ อ่ะขอแบบ อ่ะเปิดทีสิบไปก่อน อ่ะเปิดแบบทีสิบไปก่อนนะ เพื่อจะได้ Ranger ตัวใช้งานนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกัน คือจะดันลีกเอา ruby ตัวนี้ย่อยทิ้งครับ ไม่เก่งครับ อ่าตัวนี้เหรอ คือถ้าเกิดได้เป็น ultra ผมเอามาใช้ก่อนนะลีกแถวนี้ถือว่าได้นะ ถือว่าเป็นตัว damage ไม้อ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนตัวนี้ เผื่อเปิดได้ครบนะอ่ะฮิเมะเก็บไว้ก่อนโอ้แต่อยากได้เป็น ultra นะ เพราะว่าไม่อยากเปลืองกบนะครับอ่ะตัวนี้จริงๆก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะ คงจะย่อยทิ้งนะครับอ่ะตัวนี้เก็บเอาไว้ก่อน โอ้โห แต่ว่ามันแบบ ต้องเสียเวลาสะสมอีกไหมเนี่ยเอาบราวเชฟซุดโอเคนะ ถ้าเกิดได้เป็น ultra ผมใช้งานไปก่อนนะอ่าด้วยความที่ว่า ไอ ดี นี้ไม่มีอะไรเลยครับ คือถ้าเกิดสมมติว่าแบบจะเอาแบบซีเรียสจริงจังนะ สมมติเอาซีเรียสจริงจังนะ ย่อยทิ้งหมดเลยครับ แต่มันไม่มีตัวอะไรเลย คือตอนนี้วัตถุดิบในการสลับร่าง ultra ของผมเนี่ย อ่าตัวนี้ผมจะเก็บไว้ อ่าเผื่อไปเล่นในโซนของ stage ยากอ่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งต้องหา Ranger ก่อนตอนนี้ยังไม่น่าจะผ่านได้นะ คือไม่มีเลยครับทั้ง Ranger ทั้งเกียร์นะครับอ่ะตัวนี้เคยเก่งในยุคก่อน เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยละ ย่อยทิ้งครับอ่ะโอเคละอ่ะได้ ultra แบบนี้โอเคแล้วนะ พอจะได้อยู่นะครับ คือวัตถุดิบสำหรับร่าง ultra ตัวคิริวนะครับกับมาสเตอร์บิลยังไม่มีเลยครับ <laughs> ยังไม่มีเลยคือตอนนี้แบบว่า โอ้โห เหมือนแบบเบี้ยน้อยหอยน้อยนะครับอ่ะตัวนี้สมมติผมได้เป็น ultra ก็จะใช้นะ แต่พอได้เป็นแบบนี้ไม่ใช้ครับ อันนี้ย่อยทิ้งเลยย่อยทิ้งเลยครับ ตัวเก่านะอ่ะสมชายย่อยทิ้งนะครับ อ่าตั้งเป้าว่าจะได้พวกจระเข้นะครับจระเข้ อ่ามูลยางนะครับบราไฟนะครับอ่าโคนี่เศรษฐีดาวินชีนะครับเบาตัวตลกอะไรพวกนี้นะ ยังมีหลายตัวครับที่ใช้ดีอยู่นะอันนี้ย่อยทิ้งครับ อันนี้ผมอยากเก็บตีบวกดีกว่าเอาห้า ruby ช่วงนี้ ruby สำคัญนะอ่าตัวนี้นะครับ จริงๆตัวการบินเนี่ยถ้าถามผมนะถ้าจำเป็นต้องใช้ตัวนี้นะ ผมไม่ใช้ดีกว่า <laughs> ไปปั้นตัวภาคพื้นดีกว่านะ คือมันเป็นตัวการบินที่อาจจะดูไม่ค่อยดีมากนะครับโคนี่แชมเปญเอออันนี้ฝากความหวังได้ แต่มันเป็นแปดดาวธรรมดาอยากได้ ultra นะคือเกียร์ก็ไม่มีด้วยนะ อ่ะเจมเวทเมื่อก่อนเคยใช้ได้เดี๋ยวนี้คือผมคงย่อยทิ้งนะไม่มีอะไรนะครับโคนี่อาริสใช้ได้แต่ มันออกแปดดาวธรรมดาหมดเลย ก็ยังไม่ถึงระดับ ตัวเก่งแบบเอามาช่วยแบกทีมอะไรขนาดนั้นนะ เออสู้ผมเนี่ยใช้แมสไรเดอร์บิวดีกว่าเออเราอุตส่าห์แบบหากันจนเจอแล้วนะ มูซันเชสครับ อ่าตามหลักเก็บเอาไว้ก่อนเพราะว่าความสามารถ hyper นะเพิ่ม cooldown skill ศัตรูอย่างที่บอกนะทั้งตัวซารี่ตะบองเพชรกับตัวเนี้ยเผื่ออนาคตมีตัวโหดมามันก็จะ combo โหดนะครับ ตอนที่มันออกมาใหม่ๆผมเจอนะเจอคนปั้น max นะครับสองตัวนะก็ปรากฏว่า skill มันก็ไม่ค่อยออกนะครับ อ่าถ้าไม่มีตัว reset นี่คือดับเลยนะครับ skill ไม่ออกเลยนะ อ่ะตัวนี้ย่อยทิ้งครับ โอ้เบาไม้ครับเบาไม้นะไม่ใช่เบาไฟนะย่อยทิ้งทันทีเลยครับ อ่ะตัวนี้ก็ย่อยทิ้งนะครับ คือการบินเนี่ยเอาจริงๆนะถ้าเราไม่ได้ตัวดีๆนะครับพื้นฐานตัวที่เปิดได้เนี่ยอ่าเป็นมูลผีจีนก็ยังดีนะมูลผีจีนก็ยังยังได้อยู่นะเผื่อเจอไอโบบินนะครับเจอกบบินเนี่ยช่วยได้นะครับหรือว่าตัว อ่าสลีหมักรุกนะครับ อ่าถ้าเกิดเป็นได้ตัวอื่นนี่ผมไม่เอาเลยนะ อ่าซูดเมื่อกี้ได้ ultra แล้วนะครับคงจะเน้น ย่อยทิ้งครับคือย่อยทิ้งนะครับเพื่อที่จะเอาคริสตัลนะครับแล้วก็ไปลุ้นหากบ อ่า อันนี้ย่อยทิ้งนะตัวเก่านะครับอันนี้ก็ตัวเก่าย่อยทิ้งนะครับอ่า ตัวเมื่อกี้นะครับทีมนินจาเคยเอามาใช้อยู่พักหนึ่งนะครับคือเขาก็ทดลองอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะเอาจริงนะถ้าเอาตามหลักการเนี่ยเน้นตัวเก่งใช้งานแบบจริงๆดีกว่านะตัวนี้ผมก็ย่อยทิ้งนะครับ อันนี้ย่อยทิ้งโหตัวเก่ากึกเลยนะเอาโอเคโอเคละ อ่ะที่ผ่านมาทั้งหมดตัวชนนะครับผมจะใช้ตัวนี้ละ อ่าเพราะว่า Ranger ในตำแหน่งตัวชนใกล้เนี่ยจริงๆมันมีเยอะมากนะครับการเลือกใช้งานแล้วแต่เราเลยนะครับว่าจะเลือกใช้งานยังไงทีมต้องการอะไรทีมขาดอะไรนะครับอ่าอย่างตัวนี้เนี่ยหลักการของตัวนี้ก็คือ buff อมตะฮิวเลือดนะครับอ่าแล้วก็ถ้าสลับเป็น hyper ผมไม่สลับอยู่แล้วนะอันนี้คงจะใช้เป็น ultra หมดเลยนะครับ อันนี้ย่อยทิ้งเอาโอเคนะผมได้ Ranger ใช้งานจริงแล้วนะครับ อ่าแต่ว่าต้องการตัว damage อ่าต้องการตอนนี้ ขอเป็น ซารีนาไม้อ่ะซารีนาไม้ ได้ไหม สลีนะไม้โอ้โหยุคหินอ่ะผมตีบวกได้มาซ้ำๆแล้ว อ่าตัวนี้ก็พอจะได้อยู่นะ อ่ามี buff วิ่งนะครับ แต่พอได้เป็นแปดดาวธรรมดาผมคงจะเน้นย่อยทิ้งอ่ะเอาจริงนะอ่ะเดี๋ยวฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ดูว่าถ้าเกิดเป็น ไอ ดี ที่แบบตัวดีระดับหนึ่งเนี่ยไอตัวพวกเนี้ยเอาจริงนะมันก็แทบจะต้องย่อยทิ้งหมดเลยนะครับ อ่ะผมได้ตัวโคนี่นักเรียนแล้วตัวนี้ผมก็ไม่ใช้ละ คือมันต้องดูก่อนนะว่าแบบเฮ้ยเรามีอะไรไม่มีอะไรบางทีมันไม่มีอะไรเลยจริงๆนะ อ๋ออ่ะสุดท้ายขออีกทีแล้วกันมันแบบ มันมันมันใช้คำว่ามันเซียนอ่ะมันเซียนอยากจะเปิดอ่ะเออคือแบบอยากได้คือถ้าเกิดได้บราวน์มาอ่ะสุดท้ายดีกว่าสุดท้ายจริงๆละ อ่ะแล้วเดี๋ยวเก็บเอาไว้นะ โอ้โหจะไหวไหมเนี่ยเดือนหน้า คือถ้ายังมือลั่นแบบนี้นะ มันมันก็ยากนะครับที่ ไอ ดี จะเจริญเติบโตคือผมอยากได้เพราะว่าเฮ้ย damage มันจัดอยู่เหมือนกันนะบราวน์ชาวล็อกฮึบอืม ไม่เอาละเข็ดเลยครับเข็ดขยาดเลยทีเดียว อันเดี๋ยวลุ้นกลางเดือนถ้าเกิดมีเดี๋ยวผมเปิดต่อนะครับ ไอ ดี นี้อีกยี่สิบใบนะแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยคงเก็บนะครับจากพวกตารางนะครับพวก stage วิ่งนะคงจะได้สักประมาณสามสิบใบนะแล้วก็ไปลุ้นเดือนหน้าอ่าส่วนรูบี้นะครับเดี๋ยวค่อยดันดันลีกเอาแล้วก็จบลีกน่าจะพอไหวอยู่นะ คือ ต้องใช้คำว่าความอดทนมันต่ำแล้วว่ามันอยากได้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันถ้าสมมติเป็น ไอ ดี ที่พอจะมีตัวอยู่แล้วเนี่ยเอาตรงๆนะผมย่อยทิ้งหมดเลย มีตัวนี้จะเก็บเอาไว้ อ่าเพราะว่าตัวนี้มี damage อ่ามี damage มี buff วิ่งนะครับ อ่าก็พอจะได้อยู่เก็บเอาไว้นะครับ เผื่อนำไปใช้วิ่งอะไรประมาณนี้อ่ะส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมจะเก็บเอาไว้เผื่อต้องหย่อนเพื่อนอ่าให้มันปล่อย summon นกออกมาอยู่ล่างนี้เลยปล่อย summon ปล่อย summon นกออกมานะครับให้บินไปทางหน้าป้อมหย่อนเพื่อนอัดป้อมผ่านได้นะครับเล่นให้ดูมาหมดแล้วนะตัว Ranger ไม่มีอะไรเลยนะครับพึ่งตัวนี้กับพึ่งเพื่อนทำได้นะครับอ่ะส่วนตัวนี้ค่อนข้างจะเก่านิดนึงอ่าแม้ว่า skill ดูดีนะ damage กระเด็นนะครับแต่เกมนี้เราบอกไปแล้วนะครับว่าอย่าอ่าน skill อย่างเดียวนะครับ Ranger มันมีระดับของมันอยู่ skill เดียวกันไม่ได้หมายความว่าจะเก่งเท่ากันนะบางทีเนี่ยสมมติให้เป็นคะแนนเต็มสิบใช่ไหมอีกตัวหนึ่งเก้าคะแนนอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นหนึ่งคะแนนสองคะแนนไปเลยก็ได้นะเนื่องจากว่าบางที Ranger ตัวมันค่อนข้างเก่าเกินไปนะครับพวกค่าแฝงต่างๆไม่มีอะไรเลยนะครับหลบก็ไม่หลบยิงก็ไม่โดนนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะหวังผลได้กับการชนะธาตุอ่าตัวเก่าชนะธาตุ ยกเว้นบางตัวอ่าอย่างที่บอกไปแล้วบางตัว skill มันพิเศษมันเป็นประเภทแบบโดนทุกธาตุแบบนี้อย่างเช่นทนายอ่าแต่ว่ามันเป็น collabo นะ อ่าตัวนี้ผมคงจะ ย่อยทิ้งอ่าส่วนตัวนี้ล็อกเลยครับ อ่าเสียดายนะคือถ้าเกิดเล่นนะครับเสาร์อาทิตย์ผมก็คงจะตีบวกไวกว่านี้อันนี้คือคงจะต้องเสียวัตถุดิบอ่ะพวกนี้ผมเลือกย่อยทิ้งหมดเลยนะย่อยทิ้งเอาจริงตัวนี้ผมก็ย่อยทิ้งด้วยความที่ว่า Ranger เรายังไม่มีอะไรเลยนะครับยกเว้นว่าเปิดได้ ultra อันนี้ผมเก็บไว้ก่อนก็ได้ อ่าเพราะว่ามี damage มี skill ใบอ่ะขอล็อกก่อนละกัน อ่าที่เหลือคงย่อยทิ้งแบบจริงๆนะอ่ะแชมเปญเก็บไว้ก่อนครับ อ่าตัว damage ที่เป็นตัว damage หลักผมจะเก็บไว้ก่อนนะ อ่านอกนั้นคงจะเน้นย่อยทิ้งอ่ะตัวนี้เก็บนะครับใช้งานครับคือเอาตัวมี damage เอาไว้ก่อนนะที่เหลือคงจะ ย่อยทิ้งหมดนะครับไอ้ตัวนี้เก็บไว้นะอ่า buff สะท้อนนำไปใช้ใน guild raid ได้นะครับ ตัวนี้มีอะไรเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะคงจะย่อยทิ้งนะครับจริงๆตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างจะดูโกงอยู่เหมือนกันนะตี damage สิบสองเท่าใช่ไหม อ่ะมาเวลาตัวมันเก่าครับตัวมันค่อนข้างเก่าครับไม่มีอะไรนะ อ่ะตัวนี้ผมอาจจะเลือกเก็บเอาไว้นะครับเพราะว่ามี damage อ่ะเผื่อได้ครบ นะอาจจะได้เอาไว้ใช้เป็น damage ไม้ด้วยความที่ว่าตามที่เห็นนะเราไม่มี ranger แบบใช้งานจริงจังเลยนะครับกบก็ไม่มีนะครับกบมีอยู่เหมือนกันแต่คงจะ คัดสักนิดนึงว่าแบบจะปั้นตัวไหนอ่ะไอ้ทีนี้เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยไม่ต้องรอดูก็ได้นะคือผมคงจะใช้เวลาเล่นค่อนข้างจะนานอยู่เหมือนกันด้วยความที่ว่าอ่าทีมพีร้อยก็ไม่ทำนะครับเพื่อนก็ไม่ add นะครับไม่ add เพื่อนไม่มีการเปิดกาชา F เล่นแบบเหมือนชีวิตนี้อยู่ตัวคนเดียวแต่ว่า ไอ ดี นี้อยู่ในกิลของผมเองนะก็จะเข้าไปฟาร์มของได้อยู่เหมือนกันอ่าฉะนั้นเนี่ย คือเหรียญมันก็ยังไม่เยอะนะเดี๋ยวคงจะหาเกียร์ฟรีนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูนิดนึงนะ เกียร์ฟรีไปถึงไหนแล้ว อ่าค่อยๆเล่นไปตาม step นะคืออย่างเงี้ยนะครับมันอัปเกรดทีละสี่แสนห้าเยอะอยู่เหมือนกันแต่จำเป็นนะ อันนี้อย่างนี้โอเคอันเนี้ยได้ดีแต่มีตัวลงไหม มีดิเออเมื่อกี้บาวนะครับบาวหัวขโมย ถ้าผมใช้คำว่าเป็นตัวถูไถนะด้วยความที่ว่าลีกมันเป็นลีกขั้นต้นนะอันนี้ผมไม่มีว่องไวเออไม่มีไหวพริบตัวทำ damage อ่ะเมื่อกี้อ่ะได้เกียร์มาแล้วหนึ่งชิ้น เออได้ค่าสูงด้วยนะอันนี้ถือว่าโชคดีนะอ่ะต้องการพวกธนู โอ้โหมีให้ตีบ่อยไหมเนี่ย อ่ะหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองตีบวกอีกสักชิ้นหนึ่งแล้วกันนะอ่ะมีห้าดาวให้เล่นไหม อ่ะไม่มีไม่มีก็ ต้องเก็บต่อไป คือไอดีมันแบบมันยุคเก่ากึกจริงๆนะ ช่องกลางมีอะไรให้น่าสนใจบ้าง อ่ะต้องสุดท้ายดีกว่าแค่กระเป๋าออก skill ยังยังอันนี้เป็นกระเป๋ายุคเก่านะเนี่ยใช้ skill หลบ skill นะครับค่าแบบอย่างต่ำเลยนะ อ่าแบบนี้เดี๋ยวคงต้องมาไล่หาเดี๋ยวลองลองลองสักชิ้นหนึ่ง อ่าลองสักชิ้นหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวหาเกียร์ที่แบบไม่ได้ใช้งานนะ อ่าโอเคขอเป็นกระเป๋าเหมือนกันจริงๆเนี่ยอันนี้นำไปใช้งานได้เลยนะ เฮ้ยนำมาใช้งานก่อนดีกว่า นำมาใช้งานก่อนดีกว่า เอาโอเค คือมันได้นะตอนนี้คือเราไม่มีเกียร์จริงๆนะครับอ่ะประมาณนี้ดีกว่านะอ่ะใครเปิดกาชาขอให้โชคดีนะครับขอให้ได้ Ranger ตามที่ต้องการนะอ่ะส่วนอ่าตู้แปดปีก็ตามที่บอกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีตัวใช้งานดีอยู่อ่ะอย่างเงี้ยอย่างสมมติตู้นี้อ่ายกตัวอย่างของตู้นี้คือก็จะมีคนถามเยอะว่าตัวในตู้เนี้ยมันเปิดในตู้นี้ได้ไหมเปิดได้ครับมันมี Ranger ถึงกันยายนปีที่แล้วนะก็จะไม่ครอบคลุมแค่อ่าพวกเซตฮาโลวีนนะครับตัวปกตินะตัวปกตินะ ตอนนั้นฮาโลวีนเป็นตัวอะไรอ่าผมจำไม่ได้แล้วนะแล้วก็มีมกราคมอ่ะพวก ช้างแอลลี่อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะ อ่าแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นมีหมดนะอยู่ที่ว่าจะเปิดได้ตัวอะไรนะครับ อ่าเดี๋ยวผมคงจะเก็บไปเรื่อยๆนะแล้วเดี๋ยว เอาจริงเอาจังละนะครับว่าคงต้องเก็บอีกสามสิบมาเปิดตู้นี้นะครับ อ่าเพราะว่าอยากได้จระเข้นะอยากได้จระเข้ดูยางนะครับซันนี่หน้าไม้โอ้แต่ขอเป็น ultra ได้ไหม เออแปดธรรมดานี่เสียเวลาปั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูกันนะไอ้นี้คงจะเน้นเก็บแล้วไปเปิดนู่นนะเมษายนนะครับเดือนนี้คงจะเน้นเปิดหาตู้แปดปีนะครับแล้วเดี๋ยวกลางเดือนรอลุ้นนะครับถ้าไม่มีตัวอะไรมาก็ไม่แน่อาจจะเปิดเจ้าบาวต่อคือตอนนี้ต้องการ damage มากๆนะนำมาใช้ในเกมเล่นเองดันลีกนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะส่วนเจ้าบราวชาร็อกเดี๋ยวผมขอทดสอบขอเก็บข้อมูลนิดนึงคือยังไม่รีวิวเพราะว่าเอ่อมันมีข้อมูลบางอย่างนะที่แบบต้องทดสอบอยู่สักนิดนึงนะถ้าทันก็อาจจะรีวิวให้ดูเลยนะครับถ้าไม่ทันก็อาจจะพรุ่งนี้อ่ารอติดตามดูแล้วกันนะสำหรับการรีวิวตัวบราวชาร็อกนะครับก็ตีบวกไปสิบเจ็ดเลยนะครับอ่าเพราะว่าหอคอยไม่ได้เล่นของรอบเก่าคือได้เพิ่มมาอีกสองตัวแบบอย่างรวดเร็วเลยนะอ่าโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ